ความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนาะเออยังไงคะเรา แบ่ง time zone กันยังไงบ้าง
จำโซน
ตอนคู่วันที่อะไรเงี้ย
เออเหรอ
แล้วก็มีแบ่ง3 คนนะเช้าเย็น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้
อะไรครับเนี่ย
ยอะไรยังไง
ไม่ก็ต้องบอกว่าด้วยความเป็นซีรีส์เต็มเนี่ยเราได้รับหน้าที่ในการเข้าไป ยุ่งเกี่ยวกับซีรีส์มากขึ้นตอนนี้เราได้อิสระในการทำได้พูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องตัวบทเรื่องตัว
เออ
character เรื่องตัวอะไรมากขึ้นแล้วก็เรื่องต้องบอกว่าเยอะกว่าภาคซีรีส์อยู่แล้วครับเรื่องความสัมพันธ์เรื่องที่มาที่ไปเรื่องอะไรเนี่ยเราก็มาทำการบ้านกันเวิร์กช็อปกันแล้วก็เรื่องความเยอะกว่าที่ได้อยู่แล้ว
อืม อ่าซีรีส์ขุด เออ
แม้กระทั่งนี่ไงตาสัญลักษณ์เขาก็เป็นคนออกแบบขึ้นมา
เฮ้ย นี่อวยเขาเหรอนี่เธออวยเขาอยู่เหรอ
ไม่ก็เหมือนว่ามีการเข้าไปส่วนร่วมของการเป็นซีรีส์ไงใช่
อ่าอ่า อ่า อ๋อ
ผมติดขัดอะไรเนี่ย
เอออ่ะคุณวอคุณออกแบบตาโลโก้มหาลัยเหรอคะ
ใช่พยายามทำเพราะว่ามันมอขอนแก่นไงก็เลยมองว่าเฮ้ย
อ่า
โลโก้เก่ามันไม่ได้ยังไม่ได้
อืมอืม
มอขอนแก่นเท่าไหร่ก็เลย ขอเปลี่ยน
เออ
โลโก้เองก็ของที่ก็ผมขอออกแบบเอง
อ๋อมันมีความหมายอย่างไรตรงนั้น
คือ ขอนแก่นเนี่ยเป็นภาค ก็เฮ้ยเราจะทำเราไป ก็เลยจะทำให้มันแบบว่า กลิ่นอาย
ไม่มี อ่าอ่ะคุณพร คุณมีส่วนร่วมอะไรบ้างเขาทำโลโก้คุณทำอะไร
เขาทำโลโก้แล้วเขาทำอะไร
เฮ้ย เฮ้ยมีเหรอมีเหรอมีเหรอ
ผมก็ไม่รู้คุณจะพูดอะไร
หรอเออฉันรู้แล้วว่าเป็นเพลงแหละใช่ไหม มันไม่เหลืออะไรแล้วพร้อม เอาเหรอมันโป๊ะเหรออ่ะ
กล้องมันกล้องไปพร้อม
อ๋ออ๋อกล้องเป็นพร้อมเป็นคนถ่ายเหรอ
หยิบกล้อง ใช่
เฮ้ย
พูดได้แล้วพูดได้แล้ว
เออเออพูดไปเถอะ อ่าอ่ะคุณหยินล่ะคะคุณมีส่วน
ส่วนร่วมอะไรคะน้องยิน
มีส่วนร่วมในการ
ทำอะไรทำอะไรทำอะไร
ไปแสดงซีรีส์เรื่องนี้
อ๋อ
ก็
เออเออเพราะถ้าไม่มีมันก็ไม่รอดเนอะตรงนี้อ่ะฝากหน่อยสิเรื่องนี้ที่คนรอคอยเขาแบบทำไมเขาต้องเปิดมาดูสิเออ
ก็ที่แน่ๆผมว่าทุกคนมันเป็นเวอร์ชันที่อัปเกรดขึ้นมาจริงๆอะไรนะจากว่า นักแสดงก็ส่วนมากก็จะเป็นแบบลายเดิมแล้วแบบเป็นคนเดิมๆแล้วทุกคนก็คือเขาเรียกว่าสนิทกันมากขึ้นตลอดเวลาแบบแก๊งเพื่อนจริงๆอะไรครับก็นั่นแหละอยากให้ดูความสัมพันธ์ที่มันสนุกแบบว่าทุกคนสนิทกันจริงๆแบบไม่ใช่แค่แบบผ่านกล้องหรืออะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันน่าจะดีมากๆนะครับก็อยากให้คอยติดตามนะครับ
ช่องทางไหนคะช่องทางไหน
VTV ครับ
เอออ่ะคุณหมอคุณเมื่อกี้คุณจะพูดอะไรคะ
เอ้า
เมื่อกี้เหมือนคุณกำลัง
นิดนึง
แล้วโดนขัด
อ๋อ มีอะไรติดฟันผมอะไร ไม่ใช่
เออเออ
ก็ ผมเชื่อว่าซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์ที่ใครหลายคนรอคอย แล้วก็ตัวนักแสดงเองก็รอคอยครับ
อืม
ก็ลองจากอวตารก็กลรักรุ่นพี่
เฮ้ย
เฮ้ยเคลมแรงนะ
เกมแรงมากเลยนะ
ที่รอนาน ผมเข้าใจ feel
เออ อ๋อ
แฟนคลับอวตารเลย
อ๋อ
ที่รอมาก็ อยากให้ทุกคนได้ดู
อ่า
มันใกล้เข้ามาแล้วครับ ก็อยากให้ทุกคนมีความสุขกับการที่ได้ดูพวกเราแสดงได้ดูนักแสดงทุกคนแสดงแล้วขอให้สนุกไปกับมันครับคาดหวังแค่นี้
อ่า อืม โอเค เออ โอเค
โอเค
เลิ
อินเสิร์ตนะคะมองเลยนะคะลูก
ศ insert เป็นไหม
เกิดเรื่องอะไร
insert นั่นมัน research
หยิบใส่
เดี๋ยวหมอมีเข้าวงรวมนะคะเดี๋ยวยินบอก
ยิงวอต้องรอก่อนนะ
ไล่จากทางนู้นเลยมองทางนู้นเลยลูก ไป
คือทำให้มันมีชีวิตชีวาหน่อยดีมันเป็นกล้องวิดีโอหญิง
เอ้าเหรอ
เออมันเป็นกล้องวิดีโอหญิงไปเลยเอ้ยได้หญิงทำให้มัน match กันดี
ซ้อมก่อน
แล้วดูเป็นอย่างนี้เหมือนสาลาย เธอมันสาลายเลย
โตนี่ภาพเคลื่อนไหวเหรอ
ภาพเคลื่อนไหวจ้า
หมายถึงว่าหนูมาทำอะไรหนูมาร่วมงานได้ใช่หนูไม่รู้เรื่อง มาเอาอย่างนี้หนูจัดเองมา
อุ้ยหล่อมาก
ตายเหมือนดารา
เขินแล้วหล่อมากพี่โก
สุดๆหล่อมาก้คนลุกไปหมดเอางี้เดี๋ยวพอเสร็จแล้วใช่ปะเอาคนที่
ไม่พี่ security guard
จะต้องไปก่อนเอาหมออีทมาก่อน
หมอเข้าใครหมอเข้ารวม
หมอเข้ารวม
กับแก๊งนี้แล้วเธอต้องเข้าก่อนแล้วต้องออกจากช่อง
กับแก๊ง คือเพราะมันไม่ได้เกี่ยวกับเสร็จนะ
เว้นระยะห่าง 2 เมตร
เกี่ยวกับหมอ
โดยส่วนใหญ่จะเป็น3 คนเป็น
คือถ้าอย่างนั้นนะพร้อมออกแล้วเอาหมอเข้ามาจะได้พูดแล้วพอเสร็จแล้วก็เอาเพิร์ทเข้ามา
อ่ะได้
ดีไหม
ได้มันจะเป็นอย่างนั้น
หรือว่าจะ เอาหมอกับเพิร์ทเข้ามาพร้อมไปเลยทีเดียว
ก็ได้นะ
จะได้แล้วก็เอาพร้อมออกแล้วหมอกับเพิร์ทเข้ามาเลยมันจะสี่คนพอ
เออ
ทำอะไรเรื่องอะไรวางแผนทำอะไรกัน
ได้เพราะว่ามันเหมือนต่างคนต่างเป็นแฟนเก่าของฝั่งฝั่งเอางั้นดีกว่าอ่ะนี่
ใช่
มึงถือให้กูเดี๋ยวกูไปตามนักแสดงให้
แล้วทำไมไม่เลิกไลฟ์ซะ
เลิศมาแล้วมาพี่หมอจ๋ามาคุยกัน
ขอโทษค่ะ
ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวน้องกลับมาเดี๋ยวน้องกลับมา
เดี๋ยวน้องกลับมาเอาหนูไปพักก่อนลูก
ออกไปเลย
หมอเข้าก่อนนะแป๊บนึงนะ
ให้เดี๋ยวก็นะ
เอาสัมภาษณ์เดียว
มีสัมภาษณ์อะไรเพิ่มไหมคะ
เขาจะ เขาเดียวเหรอ
เอาเดียวหรือว่าจะเอาสี่ ถ้าสี่คนมันเหมือน
พี่โซ พี่โซจะเอาหมอเดียวก่อนใช่ไหม ได้เลยเดี๋ยวพอเสร็จได้เลย
เนี่ยจะให้น้องพัก
อ๋อคนนี้พี่อาให้พี่อาจัดการไม่เป็นไร อ่ะเอาตรงนี้มาก่อนเอามาตรงนี้ใกล้ๆก่อน
ค่ะพี่หมอคนเดียวไปก่อน
เออ
เราสองคน ใช่ไหม
ลมแรงเหรอ
นี่แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งค่ะ
เป็นไงบ้างคะวันนี้มาขออะไรบ้างเอ่ยขอ
เรียกมาก่อน ขอช่างดูหน้าผมให้หน่อย ช่างหน้าผมดูให้หน่อยจ้ะสองมุมนะ เดี๋ยวดักตรงนู้นอันหนึ่งกับอันนี้จ้ะ
ดูอาจจะชู
สามอย่างอ่ะสามแล้วใช่ป่ะ
ก็ขอให้มันปังๆ
ขอให้มันแบบว่าหลายๆคนแบบได้รอติดตามแล้วก็ชื่นชอบมันแค่นั้นก็พอแล้ว
ไม่ทัน
ชื่นชอบครับแล้วก็ผ่านไปได้ด้วยดีฮะ
เดี๋ยวน่าจะยาก
คลินิกอะไรเงี้ยธุรกิจคลินิกเป็นไงบ้าง
ได้ ตะโกนถามได้เลยนะพอดีหมอมีต้องรีบ
เราเคยคิดชื่อซีรีส์ในใจไหมว่าถ้าเราจะได้เล่นตอนไหน
ไม่น่ามีนะ
เมื่อกี้โก้บอกว่าเมื่อไหร่จะหยุดไลฟ์มีคนพิมพ์มาว่าไม่หยุดได้ไหม หยุดไลฟ์ดีไหมพี่เพิร์ท
ไม่ดีอย่าหยุดไลฟ์ไลฟ์ทั้งวัน IG สามารถไลฟ์นานได้ขนาดไหนพี่ก้อยต้องไลฟ์นานเท่านั้น
ครั้งแรกที่ไม่ได้ละครั้งแรกที่ไลฟ์ทุกคนบอกว่า ถามเพื่อนว่าปิดไลฟ์ยังไงอะ ตอนนี้เป็นแล้วนะ
จริงเหรอพี่ก้อย
กดได้เลย กดเป็นแล้ว
ทุกคนบอกว่าอยากให้พี่ก้อยปิดไลฟ์เป็นนะ
มีคนพิมพ์มาเลย
ว่า
ไม่หยุดไลฟ์ได้ไหมคะ <laughs> หรือเสียงมึง
ทำเป็นซีรีส์ไปเลย on WeTV อันหนึ่ง
เพิร์ดพูดบอกให้หยุดไลฟ์แต่นี่บอกว่าเพิร์ดอย่าไปหยุดไลฟ์เลยไลฟ์ดีแล้ว
ไม่จริงไม่จริง ไม่จริง
อีกคนนี้
เราสนับสนุนการทำไลฟ์อันนี้เป็นซีรีส์ เป็น
หมายถึงคลิปพี่เหรอ
หมายถึงคลิปพี่อะตัดย่อยเป็นซีรีส์ค่ะก็นานมาก
มีใคร เอาไปตัดไหมมีใครรับอาสาตัดคลิปไหม
ได้ไหม
เพราะว่า ก็ขี้เกียจมันเยอะ
ใส่ sound ให้ด้วยได้ไหม
จ้างเพิร์ดได้ จ้างนะ
เพิร์ดรับวิ่งงานสุด
เพิร์ดมันต้องฟรีนะลูก
ๆนี่เพิร์ดบิวอยู่บิวให้เป็นซีรีส์เพราะเดี๋ยวเพิร์ดจะตัดให้ แต่ว่าจะขอค่าจ้างพี่ก้อยเพิ่ม ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้หลอนเงินโควิด
ร้อนค่ะโควิด ก็ลำบาก
เพิร์ดบอกว่าเพิร์ดบอกเหมือนที่โก้บอกอะให้เอาคลิปในมือถือเขาไปตัดเป็น
หนัง
เป็นหนัง
ซีรีส์
เป็นซีรีส์ได้เลยหนังสั้นไป
ใช่ แต่เดี๋ยวเพิร์ด
แต่มีโก้นะในนี้มีโก้นะ
มีด้วยเหรอ
มีหลายอันมีอันที่แกไปเป็นผู้กำกับกับฉันด้วยนะ
อ่ะ
เป็นนั่งเป็นผู้กำกับเอาเปล่า
ได้หนัง
อันนั้นยังไม่ลงนะอันนั้นยังลงไม่ได้ไง ซีรีส์ยังไม่ on ลงไม่ได้ไง
ไม่ on
แต่เดี๋ยวมีโก้นะ
น่าสนใจ
เฮ้ย
นี่เป็นนางเอกไหม
เรื่องอะไร <laughs> มึงมานิดเดียวอะนะเพราะมึงไม่ค่อยมากองอะนะมึงจำนางเอกเลยเหรอ
ทำไมอะทำไมพูดแบบนี้กันมาไม่ได้ พูดแบบนี้ไม่ได้
ทำไมอ่ะใครเขาไปกองกันมันน่าเบื่อเลย
แฝด
พูดใหม่
มันนั่งอยู่เฉยๆมันไม่ทำอะไรอ่ะมันไปทำไมนอนไหมล่ะอยู่บ้านอ่ะ
มึงวิ่งงาน ไม่ได้นอน
อาจจะแบ่งมาวงการบันเทิงสักประมาณ 20% 25% แต่ว่าจะไม่พยายามให้มัน เยอะจนถึง 50-50 เพราะว่าจริงๆแล้ว
เดี๋ยวเอาหญิงมาคู่กัน
การทำ
แล้วเดี๋ยวจะรวบ
คลินิกเนี่ยมันต้องใช้เวลาโฟกัสค่อนข้างเยอะมากแต่คนจะมองว่าเอ้ยนี่ก็ไม่มีอะไรก็เข้าตรวจ
เพราะมันจะมีช่อง
แต่ว่าสิ่งที่เราทำเบื้องหลังจริงๆมันเยอะกว่านั้นเยอะ
แล้วของเพิร์ทเนี่ยเข้าไหนเข้าอันนี้ป่ะ ของเพิร์ทก็ต้องเข้าไหน
เยอะแยะ
เพิร์ทเดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวอันนี้ยังไม่มีใคร
อ๋อจริงๆก็เป็นไปได้นะ
รอแป๊บนึง
ถ้าเกิดคนจะลืมอะไรเงี้ยแต่ว่าส่วนตัวก็มองว่า จริงๆได้อยู่วงการบันเทิงมา10 ปีแล้วแล้วก็ เรียนหนังสือไปแล้วก็ทำงานวงการบันเทิงควบคู่กันไปมาแบบว่า ตลอดเวลาอะไรเงี้ยครับ10 กว่าปีแล้วอ่ะก็เลยคิดว่า บางทีถ้าสมมติว่าโชคชะตาคือตอนเข้ามาวงการบันเทิงก็ไม่ได้เข้ามาด้วยแบบรูปร่างหน้าตาหรือร้องเพลงเพราะไม่ออกไหมมันก็แบบดวงมันก็พามาโชคชะตามาแล้วก็
ได้ดูแน่นอน
ยืน
ถ่ายอินเสิร์ตแป๊บนึง ทำรวม
วิดีโอ ค่ะ อ่อนมากเลย
โก้ ถ้างั้นถ้าตรงนี้ยังไม่มีใครต่อเอาน้องไปซับหน้าหนึ่งทีไหมเพราะเดี๋ยวจะต้องมาอยู่ตรงนี้ต่อ ซับไหม
ขอบคุณนะ
ไม่ตรงนี้มันแดด
เดี๋ยวเข้าไปนั่ง
ไปซับหน้าก่อนไปซับหน้าหนึ่งทีเหอะตอนนี้เมือกหมดแล้วอ่ะ
บอกแม่ซับหน้าเสร็จผมก่อนเดี๋ยวเข้าสั่ง
ซับหน้าซับหน้า ซับหน้าหนึ่งทีดีกว่าจ้า
คุณยังไลฟ์สด
ใช่เอาอีกแล้ว มือ
เดินไลฟ์สด
ไม่แต่เขาบอกว่าห้ามหยุดไลฟ์นะในเนี้ย
ใช่ขอให้พูดฟัง
บอกว่า มึงชื่ออะไรนะ
ไม่รู้เหมือนกัน
มึงชื่ออะไรนะโต้บอกให้หยุดไลฟ์เข้าไปด่ามันด้วยนะ
อุ้ย แต่เขาเป็นศิลปินนะ
มันบอกว่าให้หยุดไลฟ์
เป็นอาทิตย์นะ
เย็ดแค่ ศิลปินนุช
นี่มีผมมีคนดูแลต่อ
โอ้โห
สุดยอด
คือตอนนี้เมื่อยมือมาก
ก็สงสาร
จำตอนปักธูปได้ป่ะ บอกให้คนที่เป็นคนดูแลแถวนั้นอ่ะถือให้หน่อยค่ะพี่
ก็ ประกอบที่สุดแม่สวยนะจริงแล้วอ่ะอะไรวะเนี่ย แล้วก็ ดีใจมากที่บวงสรวงสักทีผม เป็นก็
บวงสรวงสักที
แล้วก็ดีใจมากที่คุณน้ำที่ ปิดกล้องเรียบร้อยแล้ว ใช่ก็ ยินดีด้วยคอนเสิร์ตนะ
อะไรมาที่แถวหลังแถวหลังแถวหลัง
สลับมาไหม
ได้อยู่หมอได้จริงเที่ยง แต่ว่าจริงๆเสียงมันขึ้นก็จะต้องเป็นให้หมอติดแล้ว ได้เลยแล้วก็โพลารอยด์ไปเลยด้วย
ปีได้
สวัสดีครับ ตอนนี้ณดล รับประเสริฐรายงาน ตอนนี้ครับเราอยู่ที่หน้ายูเนียนมอลล์นะครับ เหตุการณ์ตอนนี้กำลังวุ่นวายนะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับผมมีลิง4ตัวนะครับ <laughs> นี่นะครับเป็นเพศเมีย2ตัวและ เพศผู้2ตัวใช่ครับผม รายงานข่าวเลยครับผม
ขอโทษนะคะอันนี้เปิดได้แค่คนละ10 วิจริงๆนะคะ
ใช่ครับผม <laughs> หน้า ไอออนที่ไหนนะ นี่นะครับผมตอนนี้เราอยู่ที่ งานบวงสรวงกลรักรุ่นพี่นะครับผมตอนนี้อุณหภูมิประมาณ 36.7 องศาเซลเซียสนะครับผม มีผู้สื่อข่าวมากมายและนี่ครับเรามีแอเรียลนะครับมาจากเรื่องอะไรครับผม
มาจากเรื่องอควาแมน
อาควาแมนนะครับนี่มันแอมเบอร์ออมนะครับผม เฮ้ย คดีเป็นยังไงบ้างฮะที่กำลังโดนฟ้องอยู่ตอนนี้
พอดีว่าตอนนี้ยอมความแล้วค่ะ
ยอมความแล้วอ๋อผิดจริงนะ เล่นเป็นอะไรครับอันนี้
นะเป็นอะไรดีเป็นตัวไอ
เป็นตัวไอนะครับผม <laughs> อะไรวะ อะไรวะ และนี่นะครับผมคือคู่พระเอกและ เฮ้ยเฮ้ยไรอยู่เนี่ยเฮ้ย
เขาเพิ่งยอมความเองอะเขาไม่ยอมอีกแล้วอะ
คุณจะมีเรื่องอีกแล้วเนี่ย เหตุการณ์ตอนนี้นะครับผมชุลมุนกันมากแล้วผม คุณคิดเห็นยังไงครับผมกับงานในครั้งนี้ครับ
ผมว่าเราดังมากนะ
เราดังมากนะครับผมคุณว่าเราดังไหมครับ
ผมว่าเรา
ดังมาก
ทำอะไรอ่ะ
ก็มีมองบนมองล่างไง
เป็นไงครับผมนี่นะครับผม และ เราจะไปทางไหนต่อครับคุณออมครับดำเนินรายการเลยครับ
เป็นตัวไอ
เป็นตัวไอ อ้าว ทำไมกล้องมันซูมจังวะ อ๋อเมื่อกี้มันซูมไว้
อันนี้คือไลฟ์เหรอ
ใช่ นี่นะครับผมนี่คือ และนี่คือ นางเอกของเรื่องนะครับตอนนี้นางเอกของเรื่องมีหลาย ตัวมากนะครับผมนี่เป็นนางเอกของเรื่องนะครับ นี่คือ
คนไหน
เหล่าบรรดา
นางเอกของเรื่อง
ใช่ครับ ที่จะมาแย่ง พี่วี ไปจากน้องมาร์กนะฮะเฮ้ย ถูกแล้วครับ
เขาไปใกล้
ๆนี่ครับผมนี่ครับ และนี่นะครับเป็นมายาทีวีนะครับกำลังสัมภาษณ์น้องพร้อมอยู่นะครับ โอ้โหพูดไม่หยุดเลยนะครับนี่น้องคนนี้นี่พูดเก่งมากผมบอกเลย นี่เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งบุคคลที่พูดเก่งนะครับผมเป็นอันดับต้นๆของ กองนี้นะครับผม
พูดดีนะพูดดี
พูดดีครับ
มีเหตุผล
สายตาเขานี่ พร้อมจะ เขาเรียกว่าอะไรพร้อมจะขโมยหัวใจของทุกท่านนะครับที่ส่องที่จ้องมองเขาคนนี้ครับผมพร้อมราชภัฏวรสารครับผมโอ้โหเป็นไงครับทรงผมเขาที่ แหวกเข้าไป เห็นถึงหนังศีรษะที่กลางกระหม่อมแต่ว่าพอ
ข้างหน้า
ไม่ว่าจะเป็นผมทรงไหนครับก็เอาผู้ชายคนนี้ไม่อยู่จริงๆครับผมถือว่าเป็นผู้ชายที่ หล่ออันดับต้นๆของประเทศในตอนนี้นะครับ
ไม่ใช่หล่ออันดับต้นของโลกใบนี้
ของโลกใบนี้เลยครับผมว่าโอ้โห ไม่หยุดจริงๆครับมีอะไรก็เอาคนนี้ไม่ลงนอกจากลิฟต์ครับผมโอ้โห และตอนนี้ครับผมเราอยู่กับหมอฤทธิ์ครับผมนี่คือหมอฤทธิ์ ครับผม The List Clinic นะครับผมใครที่สนใจทำหน้า
ขายของอะไรด้วย
ครับผม เดี๋ยวฝากหมอฤทธิ์ฝากจ่ายค่าสปอน หลังไมค์ด้วยนะครับผมนี่คือหมอฤทธิ์ครับเจ้าของ The List Clinic ครับผมโอ้โหเป็นคลินิกอันดับหนึ่งของประเทศไทย ไม่ยากไม่น่าเชื่อมีช่อง YouTube ด้วยครับช่อง YouTube ชื่ออะไรนะ ช่อง YouTube เขียนว่าหมอฤทธิ์เดี๋ยวก็ขึ้นครับผม
หมอฤทธิ์นะคะ
ผมเคยดูคอนเทนต์เขาอยู่นี่ถือว่าเป็น content
นี่ไปดู
creator
เขาไปกินอาหารอีสานอร่อยมาก
นี่ดูว่าเป็นดาราหรือหมอรวยกว่ากัน โอ้โหถือว่ากูอยากเลิกเป็นดาราเลย
แรงอยู่นะ ถามเขาดิเดี๋ยวไปสัมภาษณ์เขาดิ
โอ้โหครับ ยังไงครับ นี่ครับผมผู้จัดการโนหนึ่งอันนี้คือถือว่าเป็น organizer อีกหนึ่งท่านที่มีความสำคัญนะครับผม กับกองนี้ นี่ครับหมอฤทธิ์บอกร้อนครับวันนี้ร้อนครับแต่ว่าสู้ครับผมเพราะว่าได้เจอแฟนๆทุกคนโอ้โหผมนี่สนุกจริงๆครับการได้เป็นแอดมินไปไหนนะครับทุกคนพิมพ์มาครับว่าอยากคุยกับใครเดี๋ยวผมจะไป หามาให้นะครับผม
เราจะไปสำรวจ
นะครับอุ้ย ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นครับเกิดอะไรขึ้นมีเสียงเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น ขอเสียงให้คนทางบ้านนะครับ โอ้โห ฟังไม่รู้เรื่องครับผม ตอนนี้ฟังไม่รู้ โอ้ ไปยันข้างหลังนู่นเลยครับผมแต่ว่า
1 นาทีนะ
ถ่ายรูป1 นาทีครับผม นี่คือหมอฤทธิ์นะครับผมเจ้าของเดลิคลินิกไลฟ์อยู่ โอ้โห
อะไรนะ
โอ้โหสองคนนี้ ใคร ใครก็เอาสองคนนี้ไม่อยู่นะครับผมนี่ถือว่าเป็นคู่จิ้นอีกหนึ่งคู่ในเรื่องกลรักรุ่นพี่นะครับผมเป็น ออมเพิร์ดเฮ้ย ออมเพิร์ด
เลียว
ออมเพิร์ดครับผม เราไปต่อกันที่ คนอื่นใครไหนใครอยาก หาพี่วินหน่อย และนี่ครับผมนี่คือหน้าของพี่วินนะครับผมโอ้โหไม่น่าเชื่อคนนี้จะสามารถหาทางเข้ายูเนียนมอลล์ได้ นะครับผมคุณมีอะไรจะพูดกับคนทางบ้านนะครับ
อ๋อก็วันนี้นั่งแท็กซี่มาครับก็เลยไม่รู้ว่าทางเข้าตอนเช้าๆมันอยู่ทางไหน
เป็นยังไงล่ะครับโอ้โหเป็นไงครับคุณขนาดไม่รู้ว่า ทางเข้าอยู่ตรงไหนครับผมไลฟ์อยู่
ไลฟ์อยู่
ไลฟ์อยู่
ไลฟ์อยู่จริงเหรอ
นี่นะครับโอ้โหตอนนี้ กลุ่มคนรักรุ่นพี่นะครับกำลังเดินไปพบปะกับแฟนคลับนี่ครับคือตัวไอ ตัวไอนะครับโอ้โหเดี๋ยวสล็อต เปลี่ยนดีกว่า เฮ้ยนี่ครับ โอ้โห เยอะมาก ผมก็ได้ อะ
เดี๋ยววนนะวนอย่างนี้นะ นี่แกถ่ายแต่แฟนคลับเหรอเนี่ย
ใช่
ถ่ายหน้าตัวเองไหม
ไม่เอาถ่ายแฟนคลับดีกว่า ให้คนเขารู้ว่าบรรยากาศเป็นยังไง โอ้ เป็นไงครับนี่ครับคือแฟนคลับมีทุกต้องทุกคนจริง กราบครับแล้วพิมพ์สาธุครับพิมพ์สาธุ สาธุโอเคครับ ทำไมไม่ไปตรงนู้น สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวตามเพื่อนมา นะครับ เดี๋ยวตามเพื่อนมาเดี๋ยวตามเพื่อนมา นี่นะครับผมเราต้องตามเพื่อนให้ไปทุกภพทุกทิศ ฮะ
หน้าไปยืน
ขอเสียงคำถามหน่อยครับ ถือไว้นะ ถือไว้นะ และนี่นะครับผม ตอนนี้ก็คือบรรยากาศอย่างที่ทุกท่านเห็นว่าตอนนี้คือเกิดการชุลมุนกันมากนะครับผมเพราะว่า หนุ่มหล่อบอยแบนด์นะครับผมไม่ว่าจะเป็นคุณ
บอยแบนด์เลยเหรอ
คุณ จำชื่อบางคนไม่ค่อยได้เอาเป็นว่าอย่างที่ทุกคนเห็นเลยครับผม
ไปเดี๋ยวเราเดินวนให้เขาหนึ่งรอบนะทุกคนเดินตามมาเดินตามมาบอลมาบอลมาบอลมาเดินตามมาทีนึง เดินมานี่เดินมานี่ มาให้เขาหนึ่งรอบ เดิน เดินได้เดินได้เดินไหมเขาถ่ายรูปหนึ่งรอบ
กล้องแตกไหมเนี่ย
ไม่ฟิล์ม เด็กๆเด็กๆไปเดินหนึ่งรอบหนึ่งรอบหนึ่งรอบ เดินวนไปเลย ไปเดินวนหนึ่งรอบ ไปเดินไปให้เขาหนึ่งรอบอะไรเงี้ย เดินไปถึงแค่ backdrop ตรงเนี้ยพอเดินไปถึงแค่เสาสีดำๆตรงเนี้ยพอแล้ว นั่นแหละให้เขาหน่อยแล้วก็ค่อยกลับไปนั่งที่เรา ไป ให้เขาหนึ่งรอบ มาผู้ชายมานี่มานี่ต่อ มาด้านนี้เลย แล้วก็ไปยืนตรงนั้นสุดท้ายแล้วก็ค่อยกลับไปนั่งที่นะโอเค เดินวนมาจนถึงตรงนี้แล้วเดี๋ยวเขาจะกลับไปนั่งที่
มันก็จะมีดราม่าหลาย ๆ อย่างออกมาแล้วในช่วงนั้นที่เราออกอะไรอย่างเงี้ยเราอยากจะชี้แจงอยากจะบอกอะไรไหมคนที่เขาไม่เข้าใจหรือแบบ มาโจมตีหรือมาว่าเราอะไรอย่างเงี้ย
เราไม่รู้อะไร
เออ
แต่ก็
หันมาบ๊ายบายหนึ่งที พี่เกิร์ดหันมาบ๊ายบายหนึ่งทีฝนตก หันมาบ๊ายบายหนึ่งทีแล้วเข้าร่มเลย ไปเข้าร่มเลยพี่บีเวอร์ เข้าเต็นท์เข้าเต็นท์ เด็กๆเข้าเต็นท์ลูก เออไปไปไปเดี๋ยวเข้าเต็นท์นะ
โอ้โห
เข้าเต็นท์ดีกว่าปะ
ตกแล้ว
ไปเลยไปเลย ฝนตก นี่ทำใส่พี่หรือทำใส่คนอื่น
แล้วไม่น่าเชื่อนะครับผมพูดไปตั้งนาน คนคนนี้ยังพูดไม่จบเลยครับผมโอ้โหผมบอกแล้วว่าเด็กคนนี้นี่เด็กปั้นของผมเลยครับไอ้หนูคนนี้นี่เป็นหนุ่มที่ พูดเก่งมากๆนะครับเมื่อกี้ผมวนนู่นวนนี่ยังพูดไม่จบเลยคิดดูดิตอนนี้ฝนเริ่มตกแล้ว
ฝนตกฝนตก
ฝนจะตกแล้วนะ เอาตอนนี้ฝนจะตกแล้วผมก็ไม่รู้จะทำยังไงครับ
ให้รูปคู่รูปคู่เอ้ยรูปคู่มา เปล่าคู่ในไลฟ์นะเพราะว่าไม่ได้ถ่าย รวมทุกคนรวมทุกคนรวมทุกคน
นะครับสุดท้ายนะครับเป็นเชิญที่ผู้สูงนะครับความรวดเร็วนะครับที่จะเข้ามา
รวมทุกคนรวมทุกคน
แฟนคลับครับผมจะมาขอเสียงเลย
สามแถวเหมือนเดิมสามแถวเหมือนเดิม หน้าหลัง เอาไงหรือว่าสองแถวก็ได้งั้นต้องไม่ซ้อนพี่บูมจะต้องขึ้นมา
ยายบูมยายบูมขยับออกมา มึงออกมายืนตรงให้มันเห็นคนสิ
มาเลยมาเลยไม่ได้ลูกมา
ถอดแมสได้ถอดแมสถอดแมส
ถอดแมสมา เผื่อใครอยากถ่ายรูป ขอโทษค่ะ ยินดีจ้า ฝนตกจ้า
กล้องนี้นะคะกล้องกลางค่ะ1 2 3อีกรูปค่ะ1 2 3ขอบคุณค่ะ
โอเคเนาะ
โอเคนะคะ
โอเคขอบคุณนะคะฝนตกแล้วเดี๋ยวป่วย
มาใส่แมสใส่แมสทุกคนใส่แมส
ขอเสียงกรี๊ดหน่อยแล้ว ขอเสียงฝั่งสามด้วยครับแล้ว เชิญนะครับฝนตกแล้วนะครับขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ
ไปไหนนะ
ลาก็เป็นลา
ไหว้ลาเสสังมังคลังลาจา มิ เสสังมังคลังลาจามิ